สวัสดีครับ วันนี้รายการคู่หูพาชิลนะครับ <coughs> วันนี้ไม่มีคุณอ้วนนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด วันนี้เราจะพาน้องหมานะครับ ไปเที่ยวพัทยาเดี๋ยวลองไปดูว่าโรงแรมที่พัทยานี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อโทระนะครับ ผมกับน้องชายของผมน้องคูมะ เราได้ออกมาเที่ยวนอกบ้านกันครับพ่อปุ๋ยบอกว่าจะพาเราไปเที่ยวทะเล ทะเลหน้าตาเป็นยังไงผมก็ไม่เคยเห็น ไปดูกันนะครับ ว่าเราจะชอบทะเลของพ่อปุ๋ยหรือเปล่า คู่หูพาชิล EP นี้เป็น EP ที่เราถ่ายทำขึ้นเป็นพิเศษเลยนะคะ เพื่อต้อนรับการเปิดประเทศ เราอยู่บ้านกันมานานแล้วได้ออกมาเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างก็ดีเหมือนกัน แต่การ์ดอย่าตกนะ ใส่หน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้าน EP นี้เราให้ชื่อว่า พาน้องหมาสี่ขาไปเที่ยวทะเล เป็นไงคะ น้องโทระกับน้องคูมะ หน้าตาน่ารักใช่ไหม พรุ่งนี้เราจะพาพวกเขาไปเดินเล่นบนพื้นทรายกัน ดูซิว่าพวกเขาจะชอบน้ำทะเลกับพื้นทรายไหม แต่ตอนนี้เรามาดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่ก่อนนะคะ ที่นี่เงียบสงบมาก อากาศสดชื่น ไม่มีเสียงน้องหมาเห่าให้รบกวนเลยค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เช้าวันใหม่แล้วค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ เรากำลังเดินไปที่ห้องอาหารนะคะ ทานอาหารเช้ากัน เติมพลังกันนิดนึงค่ะ ถึงแล้วค่ะ ห้องอาหารของเรา ว้าว อาหารเช้าเยอะแยะมีให้เลือกเต็มเลยค่ะ
ผมชื่อโทระนะครับ วันนี้เรามาพักที่ ไหนเอ่ยรู้ไหมนี่เลย ลองบีชพัทยาพาวิเลียนไงสะอาดแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะครับในส่วนของโซนที่ทาง ผู้มาพักอาศัยก็อยู่อีกโซนหนึ่งนะครับส่วนโซนนี้สามารถเอาสุนัขเข้ามาพักอาศัยได้นะครับ ก็มี หลายครอบครัวนะครับที่มา ดูนี่ดูกล้องดูกล้องดูกล้องโอ้โหดูดูดู เห็นน้องใช่ไหมครับโอเคเลย เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นน้ำใช่ไหมที่ทะเล ชื่อคูมะครับมั่งเจ้าตัวนี้น่ารักไหมนะครับอันนี้ก็คือเป็นสุนัข พันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะครับมันเป็นโซนของที่ว่าสามารถเอา สุนัขมาเลี้ยงได้สะอาดนะครับการเดินทางก็สะดวกนะครับ พัทยาตอนนี้ท่องเที่ยวกันเนี่ยก็ ถามว่าเยอะไหมก็พอสมควรนะครับ ทหารก็ยังมีให้ใส่ถุงมือนะครับเขาก็ป้องกัน ครับก็แนะนำว่าถ้าใครมีสุนัขนะฮะก็จะพามาเนี่ยผมแนะนำเลยดีมากเลยนะครับ
พ่อปุ๋ยพ่อปุ๋ยโทระชอบทะเลจังเลยครับ น้ำมันเย็นจริงๆเลยครับ ครูม้าผมครูม้าผมก็ชอบทะเล น้ำมันเย็นทรายมันก็นิ่มๆนะครับ
พัทยาในวันนี้นะครับเริ่มจะคึกคักแล้วนะครับ อยากจะเชื้อเชิญทุกๆท่านช่วยกันมาจับจ่ายใช้สอยนะครับเพื่อเงินจะได้หมุนเวียนเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทริปน้องหมาครั้งนี้นะครับ ก็จะวุ่นวายน่าดูเหมือนกันกว่าจะถ่ายได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ